สบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายบ่สู่สุคนเด้อ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องช่างลี่พาทำคือเก่าเด้อพี่น้อง มื้อนี้มาหลิ้นบ้าน มาอยู่จุดบ่อนโฮงงานตำสาดพี่น้องเอ้ย <laughs> โฮงงานผลิตสาดพี่น้อง มาเบิ่งกันเลยเนาะ ว่าเขาสิตำแบบใดพี่น้อง แล้วก็มีจักรลวดลาย ฝีมือน้องสาวสิเพิ่นพี่น้องเอ้ย เป็น <coughs> สาดหยังวะนี่
สาดปูนอน
สาดปูนอน <laughs> นี่เด้อพี่น้อง บ่อนเพิ่นตำ ตำได้จักผืนเลยนี่
สองผืนนี่
สองผืนนี่ บ่ว่าตำแต่โดนหากได้สองผืน
อ้าว
บ่มีสีใส่บ่ นี่เด้อพี่น้อง เพิ่นก็แหย่ สไตล์เพิ่นแหย่นี่ก็แบบแทงสนุกเด้อพี่น้องเอ้ย แทงสนุกเกอร์เด้อพี่น้อง
เบิ่ง ยับไป
ยากใดบ่ได้ยินบ่มันว่ายากใด
อ่ะ เห็นบ่
ยับไป
ส่วนข้างๆนี่ก็เป็นคนเหน็บเด้อพี่น้อง นี่ อันนี้ก็ต้องรอเหน็บ แล้วก็เหน็บพี่น้อง สองส้น ทั้งเบิดได้จักผืนเลยนี่ หืม
หลายแล้ว หลายเติบ
อ้วน
น้องมา
อ้วนเลย
ยังได้อีกสองผืน
ตำไปอันสมมาหญ้าแต่ว่า
แนวมาแล้ว
<laughs> นี่เด้อพี่น้อง นี่ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้อง
วัดหัวเอื้อยซะ
บ่ได้ใส่สีบ่นี่ สีเบิดเลย เลยบ่ได้ใส่ ตำหลายๆเด้อ จะนำบ่พอสมมาเด้อ
เบิดแต่คือบ่เอามาให้
เออ นี่เป็นเส้นผือพี่น้องเอ้ย ต้องสลับหัวสลับหางเวลาเพิ่นแหย่ ภรรยาช่างลี่ก็สิลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย นี่เด้อพี่น้อง สบายดีนะ สบายดี
สบายดีจ้า
ที่นั่นเด้อสะ
ถ่ายประตูมาที่เลย
มาปุ้นเด้อสะ มาปุ้น
สบายดีลุงป้า หนาเอา
<laughs>
หนาเอา
จับมันก่อนเด้อ
อ๋อ เป็นวิน เป็นวินแล้วเด้อบัดนี้ เอ้า
จอนจวม
ไปเบิ่งโตตำแล้วเบิ่งดู นี่เด้อพี่น้องนี่ สีมือสุเพิ่น งามอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย พออันสีมือส่ำนี้นี่ ว้าย <laughs> บ่ธรรมดาพี่น้อง อันนี้คือสลับสีเด้อพี่น้อง ขายพื้นเท่าไหร่นี่
ใส่สีน่ะ 10
ใส่สีนี่ 10,000 บ่ 12,000 โอ้ 12,000 พี่น้อง คุ้มค่าเด้อพี่น้อง คันซื้อนี่นะ ไปปูอยู่ไฮ่อยู่นาแบบนี้พี่น้อง มันนุ่ม เวลาเฮานั่งในหญ้าในหยังหั้นนะพี่น้อง อันนี้ได้ใช้แมตแทกเอาบ่ <laughs> บ่จักความยาวเท่าใดนี่นะ ฮะ
กะเอาตามพื้น
เออ ตามพื้นเนาะ พื้นน้อย พื้นใหญ่ มันก็ต่ำหลายพี่น้องเอ้ย เด้อพี่น้อง ทางใน กองจะเพ่งอยู่ เด้อพี่น้อง เพื่อนก็คือเพิ่นตำก็แบ่งกันพี่น้องเอ้ย
ยามันนะ เฮ้ยเบิ่ง
กะว่าอัน จักชั่วโมงต่อพื้นหนึ่งบ่ ฮะ
ผ้าก็ดินก็แล้วว่า
โอ้ แล้วแต่เนาะของเรานี่
แล้วแต่ลม
พุ่นเด้อพี่น้อง เพิ่นแบกผือมาแล้ว
พอแล้ว เป็นวินเลย
ขี้คร้านมาทางนั้น
ฮะ แบะ แบะ มันจะสิได้
เนาะ อันนี้คือวิธีสานติบข้าวเด้อพี่น้อง นี่ก็เป็นอาชีพหนึ่งที่พ่อเฒ่าเพิ่น เพิ่นสานได้หลายอันแล้วพี่น้อง แต่เพิ่นเอาไว้อยู่บ้าน นี่ก็เป็นตอกเราเอาไว้ เด้อพี่น้อง เดี๋ยวช่างลี่สิไปถ่ายบ่อนเพิ่นเฮ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย นี่เด้อพี่น้อง อันนี้กำลังก่อเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
โอ้ย
ติบข้าวพี่น้องเอ้ย ติบข้าวส่วนใหญ่ก็บ่ได้ซื้อดอก แต่ว่าเพิ่นสานเอง ใช้เอง ขายนำครับ <laughs> ขายหน่วยเท่าใดแม่ตอนนี้ บ่แม่
30
30 ตีเป็นเงินไทยก็ 100 บาทเด้อพี่น้อง
25
หน่วย 20
หน่วย 20 บ่ ป๊าดโธ่ หน่วยบักใหญ่พี่น้องเอ้ย หน่วย 20
ใช้เป็นปี 2 ปีก็ยังไม่ขาด
ทนทานเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าทางหมู่บ้านนี่ก็เขานิยมฝีมือเพิ่นนะพี่น้อง สานนำบ่ทันพี่น้องเอ้ย ว่าแต่สานแล้วเขามาเอาโลด นี่เด้อพี่น้อง ช่างลี่ก็ยังสานบ่เป็น <laughs> บ่ได้เฮียนสานพี่น้องเอ้ย จักตอกยังบ่ได้
อันเป็น
เพิ่นสานขึ้นมาฮอดพี้แล้วเพิ่นก็สิพับลงพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวช่างลี่สิไปถ่ายโตที่เพิ่นเฮ็ดแล้ว อันนี้ก็มาบ้านพี่น้องเอ้ยพี่น้อง นี่คือเพิ่นสานเรียบร้อยเป็นที่เรียบฮ้อยเด้อพี่น้องเด้อ จะเป็นแบบนี้พี่น้อง มีคนจองแล้วบ่นี่ ฮะ ในใจอยากไปให้น้องพี่น้องเอ้ย
ตกใจ
ให้น้องภาพ
ให้ลาวสานให้อีก ลาวก็ยังสานหลายตอก ยังหลายอยู่
ฮะ มีคนจองแล้วสิบ่นี่ เอ้า จองไวแท้เนาะ
ตัวสิเอา
ฮะ อันนี้อยากให้น้องมาใช้อันหนึ่ง น้อยเนาะ
โทรไปบอกด่วนเลย เอาเมือ
<laughs> เออ โอเค นี่เด้อพี่น้อง นี่ก็หลายขั้นตอนพี่น้องเอ้ย ตอนแรกก็สานตัวนี้คือเพิ่นสานนะ แล้วก็
โตมัน
สานแล้ว แล้วก็มาเฮ็ด
ตุก่อน
เฮ็ดจั่งใด
เฮ็ดตุ
เฮ็ดอันนี้มันบ่
นี่ตุ
เฮ็ดตุ เฮ็ดอันนี้มัน
อันนี้คือตุ เฮ็ดตุแล้วหยิบขอบ หยิบขอบ หยิบขอบอันนี้
ก็ใช้เวลาโดนเด้อพี่น้อง
หยิบขอบแล้วก็มาหยิบตีน
หยิบตีนเพื่อจะได้เงิน 30,000 20,000 พี่น้อง ระดับ 3 มื้อพี่น้องเอ้ย
คันตั้งใจเฮ็ดอีหลี 2 มื้อก็แล้ว
คันตั้งใจเฮ็ดอีหลีก็สิปวดหลังแหละพี่น้องเอ้ย นั่งสาน เพื่อสิหยิบแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นอาชีพหนึ่งที่เพิ่นเลี้ยงลูกมาจนใหญ่ก็ย้อนว่าเพิ่นสานติบข้าวนี่แหละพี่น้องเอ้ย แก้ไขชีวิตประจำวันในครอบครัวเฮือนซานนี่แหละ ก็ยามแล้งก็ส่วนใหญ่เพิ่นก็ไปอันนั้น ไปเฮ็ดงานก่อสร้างนำพี่น้องเอ้ย คือยามฝนนี่เขาบ่ได้จ้างกันช่วงอยู่บ้าน
อยู่บ้านยามฝนเขาบ่เฮ็ด
เป็นเวลาว่างเพิ่นก็นั่งสานติบข้าวนี่แหละพี่น้องเอ้ย พอได้ซื้อขนมให้ลูก ช่วงเพิ่นยังน้อย คู่มื้อนี้เพิ่นก็เลี้ยงหลานซ่อยแล้วพี่น้องเอ้ย ลูกช่างลี่ก็ ลางเทื่อช่างลี่ไปเฮ็ดงาน ขาดๆเขินๆ ก็ได้ตื่มกันไปพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง ติบข้าวพี่น้องเอ้ย เพิ่นหากะสานได้สามหน่วย หน่วยหนึ่งก็อยู่นาพี่น้อง อีกหน่วยหนึ่งช่างลี่ว่าสิเมือให้น้องฟ้าเพิ่น
เมือให้น้องฟ้าบ่พ่อ
น้องฟ้าเพิ่นซื้อ
น้องฟ้ามึง น้องฟ้า
ช่างลี่หากะมาฮอดเฮือนพี่น้องเอ้ย ฮอดเฮือนแม่ กะเอาติบข้าวนี่แหละมาให้เพิ่น ให้น้องฟ้า ติบข้าวนี่เป็นอันพ่อเฒ่าเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นคน
สบายดีเด้อพี่น้อง ลูกหากะมาฮอด
เห็นน้องฟ้าเพิ่นใช้ติบข้าวแบบมันใหญ่โพดพี่น้อง
ทั้งหลาน
ช่างลี่ก็เคยคิดว่า เอาพอดีเหมาะโลดพี่น้องเอ้ย เวลาเพิ่นทำคลิปจั่งใด
เออ คักอะ
ดีพี่น้องเอ้ย
พ่อเฒ่าเพิ่นสานติบข้าวมาต้อนดอง
เออ หน่วยหนึ่งพี่น้องเอ้ย เพิ่นยังสานหลายอยู่ เขาว่า
แม่นแหละ
ยังหน่วยน้อย ก็ยังใช้เพิ่นสานให้อยู่ อันนี้เพิ่นหาสานได้น้อย เพราะว่ามีคนจองแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่าช่างลี่เอาก่อนว่า เอาก่อนว่า <laughs> แม่นหยัง ก็สิเอามาให้หลายหน่วยอยู่พี่น้อง เวลาแม่ลงใส่บาตร
แม่นแหละ
เออ วันศีลก็ต้องได้เอาติบข้าวหน่วยใหม่ลงพี่น้องเอ้ย ก็ทางไปแล้วพี่น้องเอ้ย
เข้าพรรษา
จักหน่อยก็สิ
13 ค่ำบ่
เออ ใกล้สิฮอดเข้าพรรษาพี่น้อง
มื้ออื่นมื้อฮือนี่แหละ
แต่พ่อเฒ่าสานได้หลายก่อน เดี๋ยวสิเอามาให้ใหม่อีก นี่มาให้ใส่เฮ็ด เวลาเฮ็ดทำคลิปลองเบิ่งก่อนพี่น้อง โอเคเนาะ <laughs> เดี๋ยวสิช่างลี่สิไปเบิ่งอันรถที่ได้ม้างพี่น้องเอ้ย มาเช็ครถตั้งแต่วานนี่แหละยังบ่แล้วพี่น้อง
ไปเบิ่ง
โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ช่างลี่ก็สิขอลาทุกคนไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องช่างลี่พาทำเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบายเด้อพี่น้อง